นอกจากนี้ครับท่านผู้ชมแม่ทัพภาคที่สองเนี่ยท่านไปสังเกตการทำลายลูกระเบิดตกค้างของฝั่งกัมพูชานะฮะก็คือที่มีหน่วยเก็บกู้เนี่ยพอเขาไปรวบรวมมาได้ครับก็พอได้ในระดับหนึ่งเนี่ยก็ต้องเอาไปทำลายทิ้งนะครับท่านผู้ชมอันนี้แม่ทัพภาคที่สองท่านก็ไปสังเกตการด้วยพลโทวิรยุทธ์รักศิลป์แม่ทัพภาคที่สองครับท่านไปสังเกตการการทำลายลูกปืนคอครับและยังมีลูกจรวดหลายลำกล้อง
อืม
บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด นะครับก็ไปทำลายกันเนี่ยบริเวณด้านล่างอ่างเก็บน้ำห้วยตาเขียวที่บ้านกรวดบุรีรัมย์ตรงนั้นนะครับท่านผู้ชมเป็นพื้นที่ปลอดภัยแล้วเพราะอยู่ไกลจากชุมชนรวมถึงก็อยู่ไกลจากพื้นที่การเกษตรด้วยนะครับโดยมีระเบิดที่ยังไม่ทำงานยังไม่ระเบิดเนี่ยนะฮะและต้องทำลายทั้งหมดเจ็ดลูกจากทั้งหมดที่ทหารกัมพูชายิงเข้ามาย้ำนะครับท่านผู้ชมยิงเข้ามาในฝั่งพลเรือนในพื้นที่ของพี่น้องประชาชนฝั่งไทยเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบเก้าลูก
โอ้โฮ
ท่านผู้ชมหนึ่งร้อยหกสิบเก้าลูกเนี่ยยิงเข้ามาระเบิดไปซะส่วนใหญ่มีที่ไม่ระเบิดเนี่ยเจ็ดลูกเท่านั้นนะครับและยังอยู่ระหว่างการสำรวจอีกอย่างต่อเนื่องในพื้นที่สีแดงเท่ากับนี่ยังไม่หมดนะยังสำรวจไม่หมดนะครับท่านผู้ชมตรงไหนที่ได้มาก่อนก็เนี่ยรวมแล้วก็เอาไปทำลายทิ้งนะครับ
อืม ค่ะ
มีในแหล่งน้ำสาธารณะด้วยนะเออเพราะบางทีมันตกลงไป
อืม
ก็ไม่รู้จะไปหายังไงแต่ว่าเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาจะมีวิธีการอ่านี่ตอนทำลายทิ้งฮะท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
การดำเนินการเนี่ยนะครับฝ่ายไทยเราก็ประสานแจ้งไปยังฝั่งกัมพูชาแล้วบอกว่าเดี๋ยวเราจะทำลายวัตถุระเบิดนะ เออก็จะได้ไม่เข้าใจผิดกันนะครับโดยพันตำรวจเอกเจษลิตแพ่งศรีสารครับรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ท่านก็บอกนะฮะว่าแจ้งเตือนชาวบ้านด้วยเหมือนกันนะในพื้นที่สีแดงแล้วว่าถ้าเจอวัตถุต้องสงสัย
ค่ะ
ถ้าเป็นวัตถุระเบิดเนี่ยนะฮะก็กำชับเลยหรือถ้าไม่มั่นใจ
อืม
สามจอครับอย่าจับ ให้จดจำและรีบแจ้งนะครับส่วนสถานการณ์ทั่วไปครับก็ได้รับรายงานจากสภ.ในพื้นที่เนี่ยบอกว่าชาวบ้านเขาก็ใช้ชีวิตกันตามปกติแล้วล่ะแล้วก็เตรียมความพร้อมตลอดเวลาแม่ทัพภาคที่สองครับท่านบอกว่าตอนนี้สถานการณ์ยังปกตินะครับฝั่งกัมพูชายังไม่ได้มีความเคลื่อนไหวอะไรแบบมีนัยสำคัญส่วนสถานการณ์จะจบหรือไม่นั้นท่านก็บอกว่ายังตอบไม่ได้นะแต่สิ่งที่เราต้องทำคือการเตรียมความพร้อมชาวบ้านก็ต้องเตรียมพร้อมเหมือนกันนะครับรวมถึงสถานที่หลบภัยอันนี้ก็ต้องพร้อมส่วนทหารท่านบอกว่าทหารพร้อมอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว
อืม ค่ะ ซึ่งจะเห็นจากภาพเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะว่า พลังการทำลายล้างของระเบิดเนี่ยมันรุนแรงมากจริง
โอ้โหใช่
ๆ นะคะ
ครับก็เจ็ดลูกอะนะฮะที่รวบรวมมาแล้วก็ใช้ตัวระเบิดระเบิดไปอีกทีหนึ่ง
อืม ใช่ค่ะ อืม พอมันแรง ๆ แบบเนี้ยค่ะ ในทุกพื้นที่เจ้าหน้าที่เขาเร่งดำเนินการ